วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวงเวียนใหญ่ทรงวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงปราบดาภิเษกวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพุ่มดอกไม้ของส่วนพระองค์และของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมกันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพุ่มดอกไม้ของส่วนพระองค์ จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระผู้ทรงกอบกู้เอกราชหลังจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองและทรงปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ โดยทรงพระนามว่าสมเด็จพระศรีสรรเพชญหรือสมเด็จพระบรมราชาที่สี่พร้อมกับทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีซึ่งประชาชนนิยมเรียกขานว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินหรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจึงมีการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่วงเวียนใหญ่โดยมีหน่วยงานต่างๆร่วมกันวางพุ่มดอกไม้และประชาชนร่วมกันวางพวงมาลัยเนื่องในวันคล้ายวันทรงปราบดาภิเษกวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปี โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตโดยมีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทบริเวณริมถนนโดยรอบวงเวียนใหญ่พร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญบางครอบครัวเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเป็นครั้งแรกบางส่วนเคยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ตามสถานที่ต่างๆที่เสด็จพระราชดำเนินเช่นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์รวมถึงพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าวันปิยมหาราชโดยในวันสำคัญที่เกี่ยวเนื่องในสถาบันพระมหากษัตริย์แม้ว่าจะเป็นวันหยุดราชการแต่บางส่วนจะถือเป็นหน้าที่ที่ได้แสดงออกซึ่งความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเป็นโอกาสที่จะได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเพื่อแสดงออกถึงความรักเทิดทูนต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางสุมันตาเคจยาสุเรียเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่พ้นจากตำแหน่งหน้าที่